วันนี้พี่แป้งชมจะมาสร้างฐานทัพลับในถ้ำค้างคาวบอกเลยว่ามีค้างคาวตัวใหญ่เบ้อเริ่มที่รออยู่ แน่นอนว่าเราจะต้องเตรียมเสบียงและอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันแผล แล้วก็อาวุธต่างๆ อย่างปืนไซบอร์กแต่ที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเสบียง ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าพี่แป้งชมจะเอาตัวรอดไหมไปดูกันเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปอยู่ในถ้ำค้างคาวทั้งหมด สองร้อย วันในคลิปนี้นะทุกคนบอกเลยว่าประตูแรกเนี่ยอยู่ใกล้กับแคมป์ของเราเลยแหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่เข้าเพราะว่าเราจะไปช่วยเด็กก่อน เพราะเราเนี่ยจะเอาเด็กคนที่หนึ่งหรือน้องไดโนเสาร์เนี่ยลงไปด้วยนี่แน่โอ้ยเลือดมันน้อยมากเลยอะทุกคนนี่เออไหนตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนเอาลงข้างล่างทำไมเนี่ยนี่แน่อ่าเราจะลงไปช่วยน้องไดโนเสาร์จะพาน้องไปทัวร์ถ้ำค้างคาวไงแต่น้องไดโนเสาร์พี่แป้งชมจะพาไปที่ถ้ำค้างคาวเองค่ะเข้าถุงป้างจากนั้นนะคะ เราจะพาน้องเนี่ยเดินมาที่ถ้ำค้างคาวอันที่หนึ่งก่อนเอาน้องมาวางข้างบนนะคะไม่งั้นเนี่ยเราไปวางที่แคมป์เดี๋ยวมันจะกางเต็นท์ไงนี่อยู่คนเดียวมันจะเหงาๆหน่อยรอแป๊บหนึ่งอุ้ยหามี ยู เอฟ โอ ด้วยเอ้ยอย่างนี้ก็เลิศเลยล่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราจะได้มีปืนไซบอร์กทุกคนลงไปข้างล่างมีตั้งห้า wave โหบอกเลยว่าอีพวกลัทธิเนี่ยเลือดเยอะมากฉะนั้นเราจะต้องมีปืนไซบอร์กนี่แหละโหบินไปไหนเนี่ยไกลมากหูยเดินคนละทิศคนละทางนะไหนดูสิเดินตั้งแต่กลางคืนยันกลางวันแหละกูยังหา ยู เอฟ โอ ไม่เจอเลยอยู่ไหนเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่าเราเจอแล้วเฮ้ยตื่นเต้นกว่าทุกคน ยู เอฟ โอ นี้พี่แป้งชมจะเก็บได้อะไรอ่ะไหนดูซิมีอะไรเฮ้ยปืนไซบอร์ก เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยแป้งชมอ่ะใส่คาร์ดเอเลี่ยนแล้วก็จะมีปืนไซบอร์กด้วยเฮ้ยคุ้มไปไหนแบบนี้สบายเลยมี bandage ด้วยให้เราเก็บของอ่าฮะบอกแล้วว่าเราต้องฟาร์มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมสวงเสบียงเนี่ยลงไปอยู่ด้านล่างอย่าเพิ่งมานะคะคุณพี่หมาป่ากูบอกว่าอย่าเพิ่งกัดใจเย็นๆอย่ากัดกันอย่ากัดกันมันจะตุยแล้วเนี่ยเห็นปะดูเลือดดิดูเลือดอย่าอย่ากัดกันใจเย็นๆใจอ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมโอ้ยเกือบแตกไฟฉายใหญ่เออเลิศนี่นี่นี่เก็บเค้กก่อนเออนี่นี่โอ้โหมีเค้กสองอันด้วยเฮ้ยเราเจออีกลำหนึ่งแล้วทุกคนลำนี้มันลงไปข้างล่างได้นี่ว่าเราจะได้อะไรโอ้ดาบเลเซอร์มีเหมือนไม่มีไม่ใช้ดีกว่าเอออย่าเพิ่งยิงสิยิงขยันยิงโอ้อย่ากัดอย่ากัดกันโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงลงไปข้างล่างเนี่ยจะต้องมีผ้าพันแผลเยอะๆทุกคนเพราะว่าแบบมันดุเหลือเกินนะดูมีคงมีเค้กเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กคนต่อไปคือคนที่สองนั่นเองทำไมน้องหน้าดำแปลกๆตามหายังไงล่ะเนี่ยคราวนี้ไหนดูดิถ้ำบอกว่าอยู่ด้านบนอ่าเราไปด้านบนกันดีกว่านี่ปะวะใช่ถ้ำนี้ปะวะไหนไหนไหนลองดูสิไหนเอ่ยหมาป่าผ้าพันคอสีน้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินไหนล่ะเหลืองปัดมาเลยมึงอย่าใจเย็นกูแค่มาผิดอุโมงค์อย่าอย่าอย่ากูแค่มาผิดใจเย็นพี่หมีพี่หมีใจเย็นพี่หมีพี่หมีใจเย็นนะปลอกคอกับตัวเราสีเหมือนกันนะคุณพี่อย่าเพิ่งกะ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะเราไปผิดถ้ำฉะนั้นเราต้องไปถ้ำใหม่อ้าวชิบหายแล้วหมาป่าไปไหนหมดมึงเอ้าน้องหายตัวอ่ะเปิดประตูเลยละกันเดี๋ยวไม่เสียเวลาไงลงไปช่วยน้องเลยละกันจ้านี่จ้าลงไปอยู่ถ้ำกับพี่ดีกว่าน้องเหลืองด้วยไปด้วยกันนี่สองตัวเราไปอยู่ถ้ำเป็นเพื่อนนี่เลยน้องไดโนเสาร์นั่งอยู่คนเดียวเดียวดายนานและลงไปอยู่ด้วยกันเน่เดี๋ยวเราจะพาน้องสามคนนี้นะคะลงไปอยู่ในถ้ำค้างคาวกับพี่แป้งชมด้วยแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยขอแวะ ยู เอฟ โอ ก่อนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาปืนไซบอร์กด้านล่างนั่นเองนะคะลงไปเลยจ้า เออพังลงไปข้างล่างปั๊บไหนละมึงเอเลี่ยนไหนก่อนอยู่ไหนละเอเลี่ยนอ๋อน้องเปิดประตูแล้วกูก็อ๋อนั่นไงเอเลี่ยนยังไม่อยู่นี่แน่อ่าอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่เอ้ยมันถือดาบเหมือนพี่แป้งชมเลยอ่า นั่นบอสป้าบอสตุยยังยังอีกเหรอยังไม่ตุยนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่าเดี๋ยวเราจะเอาบอสไปสแกนเอาสารแนอีกแล้วเนี่ยไปสแกนเองมาสแกนได้ไงนั่นมันคนนี่ค่ะต้องเอาเอเลี่ยนสแกนจ้าเอาสแกนสิคะอ่าตือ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 พังประตูจงเปิดนี่แหละเปิดมาแม่งเจออีกแล้วยิงค่ะยิงค่ะไปค่ะนี่สแกนอีกรอบหนึ่งสแกนคนหรือสแกนเอเลี่ยนวะเอาเอเลี่ยนอ่ะประตูจงเปิดนี่ไงเปิดได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องกันดีกว่าว่าพี่แป้งชมจะได้อะไรท้าดานโอ้โหปืนเลเซอร์อีกแหละโอ้โหกูได้มาแล้วปืนไซบอร์กไหนทุกคนลองเปิดซิว่าได้อะไรขอดูหน่อยอ่ะปืนไซบอร์กอ่ะได้อีกหนึ่งกระบอกยังไงได้อีกหนึ่งกระบอกพี่บอลก็มีอยู่แล้วไหนคนนี้ได้อะไรเฮ้ยได้เกาะขอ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 ปืนเอเลี่ยนเพียบเลยพี่แป้งชมขอขอขอเออแล้วน้องใจดีซะด้วยไงแลกกันปืนไซบอร์กกับเกาะไซบอร์กเออไปเดี๋ยวเราไปข้างบนกันดีกว่าเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอ๋อกวางพี่กวางมาไงอะฮะเจ็บขาแล้วไม่เจียมลงมาทำไมคะท้าดานมาแต่ตัวคนเดียวนะคะตรงคนอื่นไม่ต้องมากูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยแม่งอีหมาป่าใหม่แล้วกูหนีก็ดีกว่าไปกลับบ้านกลับแคมป์ก็ดีกว่าอย่ากัดกันโอ๊ยเออนี่แหละขึ้นมาได้ละอ่าตรงนี้พี่แป้งชมจะมาผลิตกระสุนแบบฟรีๆนะคะเพราะเอาเชื้อเพลิงเนี่ยมาใส่ไหนล่ะเมื่อไหร่จะผลิตอ่ะไหนอ่ะโอ้โหของกูไม่ใช่เชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาเอาเชื้อเพลิงวางก่อนนี่ไงกระสุนออกมาแล้วนี่ไงน้ำมงน้ำมันไม้ก็เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนี่นี่ฟาร์มมาฟาร์มมาเอามานิดนึงเอามาลอง sample ไงทุกคนว่าเฮ้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาขี้มาด้วยมึงกูงงมากอ่ะล้อรถเก็บไปก่อนนี่ไงเดี๋ยวเราจะเก็บกระสุนกลับบ้านกูว่าครับโต๊ะน่าจะไวกว่าหาเหล็กแป๊บเดียวนี่ไงเดี๋ยวพี่แป้งชมผลิตกระสุนเลยละกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเน่โอ้โหบอกเลยว่าได้มาโคตรเยอะคุ้มเลยแหละถ้าเอาลงไปด้านล่างเนี่ยและตอนนี้นะคะเสบียงของพี่แป้งชมเนี่ยก็พร้อมแล้วเรียบร้อย เยอะแยะมากมายนะคะมีคลังอาวุธของเรานะคะแล้วก็คือซักผ้ากูจะเอาไปทำไมนะคะจากนั้นก็จะเป็นเชื้อเพลิงต่างๆหรือไฟฉายที่ต้องลงไปสลับกันแล้วก็จะเป็น bandage นะคะที่อยู่ตรงนี้ใครเอาช้างมามึงลากช้างมาทำไมก่อนกูงงมากแล้วก็จะเอาข้าวลงไปด้วยแต่ข้าวเหลือน้อยมากเราต้องผลิตข้าวเพิ่มนะทุกคนมาเอากระสุนตรงนี้ด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกระสุนไม่พอนะคะพี่แป้งชมฟาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าถ้ำค้างคาวและเดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะไปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาน้องใส่ถุงก่อนน้องคนที่หนึ่งคนที่สองละคนที่สามมีกับฟ้าผ่าจังเลยนี่ทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็วรอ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 เราจะเข้าไปพร้อมกันนั่นเองนี่ท้าดานโอ้โหมืดมากมึงเหมือนเดิมนี่ไงเราขอส่องไฟเข้าคริสตัลก่อนโอ้โหข้างเข้าข้างเข้ามันร้องมันร้องมันร้องอ่ะมันบินหนีไปแล้วมันบินหนีไปแล้วจัดการมันค่ะจัดการอีพวกลัทธิพวกนี้ให้เสร็จเส้นเออมีปะโอ้มีหนึ่งชุดมีหนึ่งชุดจัดการมันค่ะจัดการมันแน่เออไปไปไปอุ้ยค้างคาวมาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยมันมาบ่อยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้อย่ากรี๊ดค่ะอย่ากรี๊ดโอ้โห หูวิ้งเลยล่ะ หูวิ้งน่ะบินตามมันไป ตามมันไปค่ะ มันบินนำทางเราไปแล้วไง เราก็ต้องตามมันไปจ้า โอ้โห เจออีกหนึ่งแมตช์อย่าพึ่งนะคะใจเย็นๆใจเย็นเอารถไฟนี่มันเป็นอะไรมึงบั๊กปะเนี่ยทำไมมันส่องมันไม่ค่อยขึ้นทำไมมันขึ้นช้า ทุกคนมาช่วยส่องหน่อย นี่ไง นี่ไง นี่ไงจัดการมาเลยค่ะ นี่เหลืออีกกี่ตัว โอ้ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขอพรกันด้วยค่ะ ขอพรดีกว่า ไหนดูซิค้างคาวบอกว่าความหิวลดลง ไหนดูอันนี้คือกลางวันมากกว่ากลางคืน เอาความหิวลดลงดีกว่า เอาข้าวมาน้อย นี่แน่กดพัง ถล่มลงมาเลยค่ะ ถล่มลงมาเลยค่ะถ้ำไม่ถล่มเหรอวันนี้ถล่มไหมเนี่ยอ๋อถล่ม ถล่มช้านิดนึง แอบ delay นิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าฮะเดี๋ยวเราต้องไประเบิดหน้าถ้ำด้วยนะคะทุกคนนี่ เราจะได้เข้าประตูนี้ได้แบบง่ายๆ เราต้องขนเสบียงมาลงมาฉ่ำๆเลยล่ะพังอ่าดีนี่เราส่องไฟก่อนส่องไฟก่อนอย่าเพิ่งตีกันนะคะอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกค้างคาวนี่ตาบอดนะแต่มาบ่อยกูงงมากอย่ากรีดค่ะโอ้โหวิ่งเลยค่ะคุณอาอ่านี่มันบินหนีไปแล้วเฮ้อเดี๋ยวเราจะเอาเด็กเนี่ยมาวางตรงนี้บูชายัญค้างคาวไงเพราะว่าค้างคาวมันจะได้กินเด็กไปแต่ลืมไปว่าค้างคาวมันตาบอดละมึงอย่าเพิ่งกรีดนะคะใจเย็นนี่ไงหูแตกกูบอกว่าเด็กหูแตกเลยล่ะอ่ะอย่ากรีดอ่ะบินหนีไปอีกแล้วนี่ระวังเด็กไว้ตรงนี้ และนี่นะทุกคนพี่แป้งชมจะพามาดูว่าฐานทัพลับที่อยู่ในถ้ำค้างคาวของแป้งชมจะอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าเสบียงเยอะมากไม่มีวันตุยสองร้อยวันที่จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ มีผ้าพันแผลนะคะ แล้วก็กระสุนอาหารปืนไซบอก ไฟฉายไว้สลับบอกเลยว่าจุกๆตรงเนี้ยแล้วเรานะคะมีปืนไซบอกตั้งสามกระบอกกูเอามาทำไม ดาบนรกอืมซี่โครงปรุงสุกซี่โครงช้างกูก็เอามาศัตรูก็มีร้อนๆเลยล่ะ บอกเลยว่าพร้อมที่จะลุยกันแล้วค่ะ มันมีตั้งห้า wave นะทุกคนเดี๋ยวพี่แป้งชมกับน้องๆนะคะ จะใช้เสบียงที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไปบุกถ้ำค้างคาวจนถึง wave สุดท้ายกัน เพื่อไปขอพรแต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าพันแผลไปด้วยนี่เอาผ้าพันแผลไปเยอะๆเลย เยอะเกินไปปะเนี่ยไม่น่าจะตุยปะวันเนี้ยเออนี่ไงเค้กเคิร์กเอาไป เอาอาหารไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาไฟฉายเนี่ยไปสลับนี่อ่านี่ปืนไซบอกของใครคะมาเอาด้วยเนี่ยของยูกิหรือเปล่าเอายูกิมีแล้วชิบหายแล้วแล้วของแตงกวาล่ะแตงกวามีปืนไซบอกยังเอ๊ะเก็บไฟฉายก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะคะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะมาก wave เยอะมากค้างคาวก็ยังมาอยู่เรื่อยๆอย่าตีกัน ขอส่องไฟฉายนำทางก็ไม่ให้กูส่อง จะตีกูอยู่นั่นอย่าทำกันค่ะคุณนะเออเฮ้ออู้ดูมันบินดูมันบินเฮ้ยด้วยมันมาเพิ่มมันมาเพิ่มระวัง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 ค้างคาวใหม่แล้วโหหน้าตาแม่งโคตรน่าเกลียดเลยมันอ้าปากตลอดเวลาทำไมวะคือใช้ฟันดูทางเอาเหรอคือไม่ใช่ตาเพราะตาบอดกูงงใช่หรือเปล่านี่ไงรอดมันมาตรงนี้รอดมาที่ wave สุดท้ายแล้ว wave สุดท้ายแล้วร้อยเก้าสิบสี่วันงงมากไวเหมือนโกหกเพราะตัดต่อนั่นเองนะคะอ่าไปยังไงยังไงข้าวเคิลเราเนี่ยไม่มีวันตายนะคะข้าวโคตรจะเยอะอ้าวยูกิเสียชีวิตมึงชิบหายแล้วผ้าพันแผลก่อนค่ะพันแผลก่อนใจเย็นนะคะกูขอพันแผลน้องก่อนโอ้โหนี่ก็กัดกันอยู่นั่นแหละอย่ามาสับกันนะคะเน่เน่เน่ช่วยก่อนช่วยก่อนอ่ายูกิพี่มาชุบระเด้อยูกิฟื้นคืนชีพข้างบนเขาขยันบุกกูก็อยู่ข้างล่างเถอะอยู่ไปเถอะข้างล่างข้างบนมันก็บุกอยู่นั่นนะเต็มแคมป์กูละมั้งป่านเนี้ยยังไงอ้าวอุ้ยค้างคาวค้างคาวอีกแล้วมันขยันกรีดเนาะกรีดปั๊บตาวิ่งตาเบลอเลยล่ะเอออุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นนะคะเรามาขอพรกันดีกว่าพรข้อสุดท้ายพี่แป้งชมจะขออะไรอันนี้อะไร กลางวันมากกว่ากลางคืน อันนี้แหละฝนหยุดตก ฝนช่วยหยุดตกรำคาญฝนมากนะฮะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันมาถึง สองร้อย วันแล้วนะคะน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์กันด้วยนะคะ